ำนักงานเกษตรอำเภอสองแควจังหวัดน่านครับได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่ายแปลงใหญ่กาแฟนะครับบ้านน้ำพันตำบลนาไร่หลวงอำเภอสองแควจังหวัดน่านครับเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟของเครือข่ายแปลงใหญ่จำนวน สี่สิบเอ็ด ครัวเรือนนะครับจำนวน เจ็ดสิบ แปลงรวมเนื้อที่ปลูกกาแฟกว่า แปดร้อย ไร่ครับเข้าร่วมกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อ การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะให้กับเกษตรกรสามารถบริหารจัดการการผลิตและการตลาดร่วมกันสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันครับ
ซึ่งครั้งนี้เองก็มีกิจกรรมสำหรับการเรียนรู้ทั้งหมด สาม ฐานนะคะ ประกอบไปด้วยฐานการเพิ่มมูลค่ากาแฟ ฐานการตัดแต่งกิ่ง ฐานการจัดการโรคแมลง การป้องกันค่ะ โดยมีเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟบ้านน้ำพันและภาคส่วนราชการต่างๆ ร่วมกันถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการผลิตกาแฟ การลดต้นทุน การตลาด และการส่งเสริมการหยุดเผาแก่เกษตรนะคะ เพื่อลดปัญหาหมอกควันและไฟป่าอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
อืมครับ